สมเด็จพระพันปีหลวงพระบรมราชชนนีที่รักของชาวไทยทั้งประเทศพระองค์เป็นพระราชินีที่ได้รับความเคารพและความรักจากประชาชนอย่างสูงสุดแต่วันนี้เราจะพูดถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแสดงความอาลัยและเคารพต่อพระองค์อย่างเป็นเลิศซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความหมายมากมายในวัฒนธรรมไทยของเรา โรงเรียนเทพศิรินทร์ได้จัดกิจกรรมซ้อมแปรอักษรภาพเพื่อเตรียมการแข่งขันฟุตบอลประเพณีซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความหมายและความสำคัญอย่างยิ่งจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างดีโดยนักเรียนมัธยมชั้นปีที่สองถึงชั้นมัธยมปีที่ห้าจำนวนมากมายได้ร่วมกันในกิจกรรมนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการซ้อมแปรอักษรภาพนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงความอาลัยต่อพระราชินีเท่านั้น แต่ยังเป็นการสื่อความรักและความเคารพต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อีกด้วยซึ่งเป็นความรักและความเคารพที่ไม่มีวันหมด แต่ที่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างการแสดงความอาลัยและเคารพต่อพระราชชนนีนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากในสังคมไทยแต่วิธีการแสดงความอาลัยนั้นอาจมีความแตกต่างตามสถานที่และความคิดเห็นของแต่ละบุคคลจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดถึง เมื่อพูดถึงการแสดงความอาลัยต่อพระราชชนนีนั้นควรจะมีความเข้าใจว่าการแสดงความอาลัยนั้นไม่ใช่เพียงแค่การทำเพื่อแสดงถึงความเคารพเท่านั้นแต่ยังเป็นการสื่อถึงความรักและความเชื่อมั่นในพระองค์ด้วยซึ่งเป็นความรักที่มีความหมายและความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของเรา และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่เราไม่ควรพลาดคือการแสดงความอาลัยและเคารพต่อพระราชชนนีนั้นไม่ใช่เพียงแค่การทำในช่วงเวลาที่พระองค์ยังอยู่ในชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นการสื่อความรักและความเคารพต่อพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ตลอดไปซึ่งเป็นความรักและความเคารพที่ไม่มีวันหมดและไม่มีกาลละเลย เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอะไรไหมที่อยากจะแบ่งปันมาแบ่งปันเพื่อเป็นการเติมเต็มความรู้และเข้าใจกันเพิ่มเติมดีกว่า